สวัสดีครับเจมาโตมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับ กิจกรรมกาชาที่หลายๆคนชื่นชอบอย่างตู้สุ่ม8ทีนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวตู้สุ่ม8ทีเนี้ยก็จะมีของเด็ดๆอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับอันแรกคือจะเป็นเขาเรียกว่า Arrival Animation นะครับ ก็คือท่าทางเปิดตัวกับอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวชุดนะครับที่เป็นชุดเก่านะ ซึ่งชุดนี้ต้องบอกว่าพี่ชอบกางเกงนะชอบกางเกง ความจริงแต่ชุดเนี้ยพี่ก็จะมีแบบว่าบางส่วนที่ชอบไม่เหมือนกันนะครับ น้องอาจจะชอบไม่เหมือนพี่ก็ได้ น้องอาจจะไม่ชอบก็ได้ก็แล้วแต่น้องไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา จบ เอาจบไม่ได้ยังไม่เริ่มรีวิว นะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตู้สุ่ม8ทีที่เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 23 มกราคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 29 มกราคม ก็เป็นระยะเวลา 7 วันด้วยกันนะสำหรับตู้นี้นะครับ ซึ่งของข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนอันแรกนะครับ อันแรกนี้ก็เป็นตัวหัวอันนี้แหละนะครับนะ Gift Head นะครับ อย่ายิงนะไม่มีของหรอกโว้ยเขาบอกไว้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงสำหรับหัว Gift Head ตัวนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งหัวนะที่ฮาๆนะเราก็จะมีหัวฮาๆอยู่หลายหัวนะ หัวหน้ากวางนะหน้าม้ายังไม่มีนะครับ หัวอะไรพวกนี้นะครับนะนี่หัวนี้ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หัวปี๊บก็มีนะครับเผื่อเวลาเชียร์ทีมไหนทีมนั้นแพ้ก็เอามาคลุมหัวนะครับ กระดงกระดาษก็มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวนะครับที่แบบเรียกว่าเป็นหัวที่ celebrate เทศกาลนะครับ แห่งความสุขอะไรประมาณนั้นกำลังของขวัญโผล่มาก็จะเป็นหน้าตัวเองใครอยากเซอร์ไพรส์แฟนลองเอาไปทำดูนะ ตัวนี้ก็อยู่ในตู้นะครับ ต่อมาตัวชุดอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นชุดที่ ชอบ กางเกงนี่ชุดนี้ ขอปิดหน้ากากก่อน ชุดนี้ชื่อชุดว่า Crimson Criminal นะครับ หรือว่า Red Knight นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ นี่ เท่ๆเท่ๆ ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะครับ หมุนให้ดู จะเป็นอารมณ์แบบนักรบเปอร์เซียอะไรประมาณนั้น ชื่อว่าอย่ามาขวางทางข้านะคำอธิบายชุด นะครับ ชึงชึงนะให้ดูเทียบพายกันบ้างนะครับ พาแรกคือทรงผมนะทรงผมความจริงก็เท่นะเป็นทรงผมแบบผมยาวแล้วก็มี สายคาดสีแดงอยู่ข้างหน้าก็มีปอยออกมานิดนึงทรงผมแบบอารมณ์แบบ จะว่าตัวร้ายก็ไม่ได้จะว่าพระเอกก็ไม่เชิงนะครับ ความจริงหน้าเพราะหน้าอวาโดหน้ามันร้ายแหละก็ดูเป็นทรงผมตัวร้ายนะครับ ส่วนตัวอีก อันที่ชอบนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าคือกางเกงตัวนี้นะกางเกงตัวนี้ความจริงแบบ มันเป็นกางเกงที่แบบดูแบบสบายๆนะครับ แต่ว่าสามารถใส่ได้กับ พวกกล้ามทั้งหลายอะกล้ามทั้งหลายอะใส่ได้หมดนะ เห็นปะ ตีมันได้ตีมันได้ กับพวกกล้ามทั้งหลาย ได้ทุกกล้ามมาจ้าบอกเลย นี่ได้ไหม ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นี่ ในอันนี้ความจริงกล้ามที่พี่ชอบที่สุดคือเนี่ยกล้ามไทยเนี่ย ลายมันเท่ดิ อันนี้ก็พอได้อยู่ อันนี้ก็เข้ากันอยู่ นี่เข้าอ่ะ Warrior Prince นะครับสำหรับชุดนี้ กล้ามพี่แจ๊ด กล้ามพระอภัยมณีบางคนเรียกชุดพระอภัยมณีอันนี้ นี่ก็เข้าใช่ไหม นะ ก็ใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนที่เหลือนะครับอีก2ส่วนนะครับก็คือตัวเสื้อกับรองเท้านะครับขอเปลี่ยนกางเกงกัน ความจริงถ้าใส่กับกางเกงเท่ๆมันจะเท่ไหมนะ กางเกงที่ดูแบบว่า นักรบนิดนึง หาไม่เจอทีนี้ <laughs> ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่น่าใช่ นะมาดูดีกว่านะตัวเสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อแบบแนวอย่างที่บอกเป็นแนวเปอร์เซียอะไรเงี้ย นะนักฆ่าเปอร์เซียนะครับแล้วก็มีผ้าปิดปากแถมให้เลยนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นน้องสามารถ <laughs> ใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่เอานะน้องสามารถไปใส่พวกแว่นตาได้นะครับคู่กับผ้าปิดปากนะถือว่าเป็นความพิเศษของชุดตัวนี้นะครับปกติชุดอื่นเนี่ยมันจะผ้าปิดปากมันอยู่ตรง part หน้าใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะแยกนะเพราะฉะนั้นน้องสามารถไปใส่กับ แว่นอื่นได้นะเห็นปะ อีก part นึงก็คือรองเท้านะครับรองเท้านี้เป็นรองเท้าแบบหัวแหลม แนวแบบอาหรับราตรี ชึบ
Can you feel the burn of desire?
และของเด็ด อีกอันนึงนะครับก็คือตัว Arrival Animation นะครับอย่างที่บอกว่า มันคือท่าทางเปิดตัวนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมด5อันนะครับใน Free Fire นะครับ มีของ Cobra นะครับอันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ของ Cobra นะครับมีของ ชุดบูย่านะครับนี่ที่บินเข้ามานะครับมีของแม็กอาเรนนะที่ขับรถเข้ามา มีของกิจกรรมช่วงคริสต์มาสนะครับที่ขี่เลื่อนหิมะเข้ามา และอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับ อย่างเท่ขี่ม้ามาขี่ม้ามา นี่นะครับ ให้ดูที เป็นม้าวิญญาณด้วยนะ หรือว่าเป็นม้าน้ำมันเป็นวิญญาณหรือมันเป็นน้ำช่วยกันดูหน่อยดูอมเป็นน้ำเนาะใช่ปะม้าน้ำนี่ ม้าน้ำที่ไม่ใช่ม้าน้ำนะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ Expecto Patronum ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ประมาณนั้น นี่นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ตอนที่เข้าไปในห้องนะครับลองตั้งตี้ดูก็ได้นะ หรือ นี่เอาลืมเปลี่ยนโถ่เอ้ย จบกันโมไว้ตั้งเยอะ ตอนที่เข้าไปในห้องหรือตอนที่ ได้ MVP ในโหมดแบบพวก 4v4 อะไรอย่างงี้ ตั้ง นี่ก็จะขี่ม้าเข้ามา ไอ้ โดโชโชนะครับโดดยิงปืน3ที นะ ออกไป
Boom! I'm explosive!
ตัวอื่นตัวไหนเท่ๆ
Don't forget me!
ตัวไหนเท่ๆเนี่ยเท่พิติกมา
I'm so Level up!
พิติกมาขี่ม้าโชว์ดิ นี่ ยิงปืน อยู่ในตู้นะครับอยู่ในตู้เดียวกันถามว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมราคาก็จะเริ่มที่9เพชร39 69 99 199 299 499แล้วก็699คือหมดตู้อะนะครับจะไม่เกิน 1,912 เพชรนะครับ1912 เพชรนะก็การันตีว่าได้ชุดเมื่อกี้พร้อมกับท่าทางขี่ม้าตัวนี้สุดเท่ ไปอย่างแน่นอน การันตี1912 เพชรไม่เกินนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็เหมือนเดิมนะครับตู้สุ่ม8ทีวันที่ 23-29 นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าสัญญาว่าจะเป็นของฟรีนะครับซึ่งความจริงอาจจะมีคนเห็นแล้วก็ได้คือตอนที่พี่อัดคลิปไปอ่ะพี่อัดไปล่วงหน้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆอยู่ในเกมนะวันที่พี่ลงคลิปเนี่ยน้องน่าจะเห็นแล้วว่ากิจกรรมตัว ตรุษจีนของเราเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับกิจกรรมตรุษจีนก็ รอดูนะครับว่ามีอะไรแจกบ้างความจริงน้องๆน่าจะเห็นไปแล้วว่ามีอะไรแจกบ้าง เยอะแยะมากมายนะครับทั้งของเก่าของใหม่นะชุดน่ารักเนาะ ไปละบ๊ายบาย